สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้าหนึ่งในทีมงาน700 Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยๆครับ วันนี้นำ Multi Blue Green หรือว่ามัลติมุกน้ำเงินนะครับ สายเลือดดาวเสาร์เล็กดาวเสาร์ใหญ่ตีเข้ากับ multicolor มุกทองนะครับ ออกมาเป็น Multi Blue Green หรือว่ามัลติมุกน้ำเงินนะครับ ขนาดปลา 1.5 ค่อนเป็น 1.6 แล้วนะครับ ปลาอายุเข้า 4 เดือนกับ 10 วันแล้ว ทรงสวยมากครับ ชายน้ำแหลมนะครับ ตะเกียบเป็นแผ่นสีแดงฉ่ำๆเลยครับ pattern สีไม่ต้องห่วงนะครับ pattern สีสวยครับ ปลาตัวนี้สีชัดเจนครับ ทรงสวยหางโตนะครับ กระโดงใหญ่นะครับ หากเพื่อนๆชอบผมปิดที่ 170 บาทครับ พิมพ์ปิดสแลชชื่อ Facebook หากเพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะ เดี๋ยวผมจัดหาตัวเมียให้ไปทำเป็นจำนวนเลยครับ กับมัลติ Blue Green มัลติมุกน้ำเงินตัวนี้นะครับ ไม่ผิดหวังครับ อุดรโอซีเบต้าคัดสรรมาให้เพื่อนๆ สวยๆครับ ปลาตัวนี้เคยลงไปแล้วครั้งหนึ่งครับ ราคาแรงไปหน่อยคราวนี้ลดสุดๆเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ สวัสดีครับ